หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม Podcast หนึ่งคนตั้งคำถาม สองคนหาคำตอบ เพราะเราเชื่อว่าการต่อยอดทางความคิดจะนำมาซึ่งผลลัพธ์มากกว่าที่คุณคิดครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม Podcast อี พี ที่สี่สิบเก้า ตู้ปันสุข วันนี้คุณอยู่กับผม ตู้ศิวัตร
นุ่นรัตนันค่ะ
สวัสดีครับ คุณนุ่น
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตู้
สวัสดีครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับ ผมมากับแขกรับเชิญพิเศษก็คือน้องนุ่นนั่นเองนะครับ วันนี้คุณหนึ่งไม่ได้มานะครับผม ประเด็นที่เราจะมาพูดณวันนี้ก็คือเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นไวรัลในประเทศไทยเนาะแล้วก็เป็นเรื่องที่
ใช่
เซนซิทีฟ ด้วยก็คือเรื่องของตู้ปันสุข
ใช่ค่ะ
อ่า ตู้ปันสุขเนี่ยก็จุดกำเนิดเนี่ยมันมาจากแนวคิดของประเทศสหรัฐอเมริกา
อือหือ
นะครับ อ่า ผู้คิดค้นในไทยเนี่ยเขาไปเห็นมาแล้วคิดว่าเออมันน่าจะเหมาะกับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้นะ
ค่ะ
ที่มันมีเรื่องของความเหลื่อมล้ำแล้วก็การกระจายรายได้ที่ไม่ทั่วถึง
อ่าฮะค่ะ
ดังนั้นถ้าเรามี ตู้สักตู้นึงเนาะที่จะแบ่งปันความสุขก็คือคนที่มีคอนเซ็ปต์ก็คือคนที่มีเนี่ยเอาของเนาะเอาของกินของแห้งของที่จำเป็นกับการใช้ชีวิตอะมาใส่ไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่ขาดเนี่ยก็มาหยิบแต่พอดี มันก็ทำให้เราช่วยกันประคับประคอง
อือหือ ค่ะ
กันและกันเนี่ยผ่านช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปได้
อ่าฮะ
อืม แล้ว มันก็มีดราม่าที่ที่เกิดขึ้นนะณตอนจุดแรกเลยเนี่ย เหมือนมันมีการทำโพลขึ้นมาก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการ setting ตู้นะครับ
อือหือ
ก็จะมีคนเนี่ยแบ่งเป็นเป็นสองกลุ่มแหละ กลุ่มแรกก็คือคนที่ เชื่อ
ค่ะ
ว่ามันจะดีก็คือเฮ้ยทำเลยทำเลยเราอยากจะแบ่งปัน
อือหือ
กับอีกกลุ่มนึงที่ คิดว่ามันจะ work หรอ
อืมอืม
เหมือนกับก็ตีตกความคิดนะว่าเอ้ยทำไปแล้วแบบ เหมือนเขาไม่เชื่อในความดีของคนอ่ะ เขาเชื่อว่าจะมีกลุ่มคนกลุ่มนึงที่เอาแต่จะกอบโกย
ค่ะ อ่าอ่า
อ่ามาแล้วแล้วพอสุดท้ายพอคอนเซ็ปต์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันก็มีคนกลุ่มนั้นอยู่จริงๆ
อืม
คนที่เขาเรียกว่านักกวาดใช่ป่ะ
ใช่ อ่าฮะใช่
มาแบบ สามสี่ คันรถเอาถุงมาด้วย
<laughs> เรียกว่าทัวร์ลงใช่ไหมอ่า
เออทัวร์ลงฮะมาวนหลายๆรอบแล้วก็ มันก็มีภาพเนาะที่ ตู้ที่ติดตั้งหลายที่เนี่ยมันก็มีกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็มีภาพที่เราได้เห็นกันคือว่าเออมันเป็นการกระทำที่ดูค่อนข้างจะ เห็นแล้วสะเทือนจิตใจนะ
อือหือ
ขนาดว่าเราเป็นคนที่ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
ค่ะ
ถ้าเป็นคนที่เขาอ่า ลงมือทำจริงๆอ่ะแล้วเห็นกับภาพนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นภาพที่
อือหือ เศร้าใจเนาะ
ทำให้เออเศร้าใจแล้วก็จิตตกใช่ไหม
ใช่
โอเคแล้วแล้วนุ่นมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
เอ่อสำหรับตัวนุ่นนะคะก็คือ
อืม
เอาจริงๆก็คือการแบ่งปันมันมันเป็นเรื่องที่ดีแหละอ่า ยอมรับนะว่าตัวนุ่นเองก็คือพอมันมี ที่นุ่นเห็นเรื่องนี้ก็คือมาจากคลิปวิดีโอหนึ่งของต่างประเทศที่เขาแบบว่า มีตู้แล้วก็เหมือน เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคนเอาของเข้าของอะไรมาหยอดเออมาใส่ไว้ในตู้จะเป็นของของเอ่อที่จำเป็นการดำรงชีพอะค่ะ
อืม อืม
ก็คือเหมือน คือก็มองว่าเออมันเป็นสิ่งที่น่ารักนะทีนี้ก็เหมือนเห็นไปเห็นคอมเมนต์ว่าเออน่ารักดีนะน่าจะมีที่ประเทศไทยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ในความคิดความคิดอะไรที่ผุดมาจากหัวมันก็คือประเทศไทยมันจะรอดเหรออะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ไม่ได้ว่านะคือแบบว่า
อืม
คือเรามองว่าคือในในในประเทศไทยค่อนข้างมี คนหลายรูปแบบหลายกลุ่มหลายหลายหลายก็อย่างที่อย่างอย่างที่คุณตู้ได้กล่าวไปข้างต้นว่ามีคนสองกลุ่ม
อืม อือฮึ
ใช่ไหมที่แบบว่ามีอาที่ใช่ใช่ใช่
อ่า ที่เชื่อกับไม่เชื่อในแนวคิดนี้อืม
ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
ใช่ก็คือ นุ่นคิดว่า คนที่เขาอยากจะให้อ่ะเขาคงไม่ได้นึกว่าแบบไม่ได้ เออเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้นึกว่าแบบคนคือคือเขาอยากให้คือเขาก็ให้อ่ะค่ะก็คือการให้เป็นสิ่งที่ดีถูกไหม
อืม
ก็คือเขาคงไม่ได้มองว่า อ่ะ คนจะไม่แบบกอบกวนมากจะเกินไปหรอกมั้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อืมอืมอืม
ก็อย่างนั้นแหละค่ะก็คือพอคือพอมันมีวิดีโอที่แชร์กันมาเยอะตอนนี้อะเนาะที่แบบว่ามีการไป
อืม
หยิบของจนเกินความจำเป็นแทนที่จะแบบเออเราควรแบ่งหยิบทีละนิดทีละหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ใช่
มันก็ทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีใช่ป่ะอ่า
ใช่ใช่ใช่แต่เอาจริงๆคือมันก็ไม่ได้ใช่ใช่สัดส่วนใหญ่นะที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรโลภนะคะก็คือส่วนใหญ่ก็คือส่วนใหญ่คนก็แบบน่ารักก็เยอะนะที่แบบว่าอาหยิบแต่พอดีหรือว่าบางคนก็แบบมีเอาของมาแลกกันบ้างในในตู้ใช่ไหมแบบว่าอ่ะโอเคฉันเอากระปปลากระป๋องมานะอะไรก็เอามาม่าไปแลกไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม โอเค ก็คือถ้าพูดถึงอัตราส่วนแล้วเนี่ย
ใช
คน่ที่ อ่า หยิบแต่พอดี
ใช
มัน มัน่เยอะกว่าแหละ แต่ว่าไอ้คนส่วนน้อยที่มันพฤติกรรมไม่เหมาะสมเนี่ย
ใช่ใช่
มัน อิมแพค เยอะไง
ใช
ใช่ป่ะ
่
เห็นแล้วแบบมัน มันทำ อิมแพค เยอะก็คือ อ่ะ ถ้าถามตัว ตัวตู้นะ ตู้คิดว่า ตู้ปันสุขอ่ะ มัน มันมาในเวลาที่สังคมต้องการเว้ยแต่ว่ามันมาผิดเวลา
อ่าฮะ ใช่ใช่
ผิดเวลาตรงไหน ผิดเวลาตรงที่ว่า ณ จุดเนี้ย จุดที่เรา มีความเหลื่อมล้ำ ความขาดแคลน เกิดขึ้นจริงๆแล้วอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจค่ะ
มันเป็นช่วงที่ต้องการก็จริง แต่ว่ามัน มันไม่มีเวลาที่จะปลูกฝังจิตสำนึกไง
อ่าเข้าใจค่ะ
คือถ้าตู้ปันสุขมันเป็นของที่มีมาในไทยแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
อืมอืม
แล้วเราเริ่มคุ้นชินกับมันเนาะ ใช่ป่ะ
ค่ะ
มันก็น่าจะมีการ อ่า มันน่าจะมีระบบนิเวศที่ ที่ดีกว่านี้
อ่าอ่าอ่า
อ่า พอดีว่ามันมาในช่วงเวลาที่แบบมันจำเป็นจริงๆแล้ว ตู้รู้สึกว่า ศีลธรรมอ่ะ มันแปรผันตรงกับปากท้องเว้ย
ค่ะค่ะ
มนุษย์เราอ่ะ พอมันไม่มีอะไรลงท้องอ่ะ
อืม
มันไม่มีจะกินอ่ะ ไอความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอ่ะ มันมันจะน้อยลง
มันทำให้คนรู้สึกแบบเหมือนหน้ามืดตามัวอะไรอย่างงี้เปล่าคะแบบ
ใช่เมื่อเมื่อก่อนคุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย ฉันควรหยิบแต่พอดี
อ่าอ่า
ฉันกลัวโดนสังคมโจมตี แต่ณจุดที่ว่าสมมติคุณมีคนรออยู่ที่บ้านอีก ห้าหก คนน่ะ
อ่าฮะค่ะ
คือต้องต้องยอมรับว่าคนที่อยู่ระดับล่างเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะมีลูกกันเยอะด้วย
อืม
ใช่ป่ะ แล้วก็บางทีก็เป็นคนรู้จัก หมายถึงว่าอ่ะมามารถคันเดียวก็จริง มอเตอร์ไซค์คันเดียว แต่อาจจะมีคนรออยู่ที่ที่พื้นที่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ที่รอเขาอยู่เนี่ยอาจจะค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ไปแจกจ่ายเพื่อนบ้านด้วย
อืมฮึ ค่ะ
ใช่ปะ พอมันขาดแคลนก็คือเขาไม่รู้หรอกว่า มาคราวหน้าเขาจะได้มันหรือเปล่าแต่เขารู้แค่ว่าถ้าเขาไม่เอาไปวันนี้เท่าเท่าที่เขาจะเอาได้อะ
อืมอืม
เขาจะมีกินไปนานแค่ไหน
อืมฮึค่ะ
ดังนั้นมันมันคือสภาวะของการเอาตัวรอดอะ
อ่าฮะ
อ่ะ แล้วถ้าพูดว่า เออ คนไทยมันไม่เหมาะ ตู้ตู้รู้สึกว่า ไอ้ เคสแบบเนี้ย ไอ้ตู้ปันสุขเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นที่อินเดียล่ะ เราเรามันจะแย่กว่านี้นะเว้ย
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
เออ เพราะมันมีความเหลื่อมล้ำมากกว่านี้ มันมีมันมีวรรณะ
ค่ะ
มันมีปริมาณของคนเนาะ แล้วคนจนในประเทศมากกว่านี้เยอะ
อือฮึอือฮึ ค่ะ
ดังนั้น เรารู้สึกว่าอย่างนี้ คือ ถ้าพูดถึง เราอยู่บนเรือลำหนึ่งอะ มันจะมีคนอยู่สามแบบ
ค่ะ
คนที่พาย
อ่าฮะ
คนที่อยู่เฉยๆ
อืมฮึ
กับคนที่เอาเท้าราน้ำ
ค่ะ
อืม จะมาชวนให้นั่งคิดตกผลึกกันว่าคุณเป็นคนแบบไหน
อือฮึ
ถ้าอย่างวันนี้ที่ตู้กับนุ่นอยู่เนี่ย เราเราสองคนอะคงจะเป็นคนที่ อยู่บนเรือเฉยๆ
อือฮึใช่
คือเราไม่ได้ลงมือทำ
ใช
เราเราเราไม่เราไม่ได้พาย
่
แต่ว่าเราก็ไม่ใช่คนที่เอาเท้าราน้ำ ก็คือไปตีตกความคิดนี้เนาะ
อ่าฮะ ค่ะ
ไปเยาะเย้ยด้วย บางคนแบบมีเจอเจอคอมเมนต์ประมาณแบบเยาะเย้ยแบบเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าอย่าทำแบบนี้ทำแล้วก็เจออะไรแบบนี้
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คือ ในเมื่อเรื่องที่ทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีอะ
ค่ะ
เราคิดว่ามันมันก็ควรทำหรือเปล่า
อือฮึ
ใช่ไหมมันเป็นตัวแทนที่แสดงให้เห็นว่าเออในสังคมอะมันก็มีคนที่ ที่อยากจะแบ่งปันอยู่นะ
อือฮึ
แล้วไอ้ความคิดที่เราเห็นในคลิปวิดีโอที่ว่ามันเป็นระบบนิเวศที่น่ารักแบบหยิบแต่พอดีแล้วมีคนแบ่งปันอ่ะ
ค่ะค่ะ
มันคือความคิดที่เป็นในเชิงอุดมคติอ่ะคือคือ perfect world ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะมันไม่มีสิ่งนั้นอยู่จริงหรอก
อือฮึ อ่าฮะ
และด้วยในสภาวะแบบนี้ด้วยที่ที่หลายๆคนก็ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอ่ะใช่ป่ะ
อ่าฮะค่ะ
การที่มันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแปลกอืม
อืม
แต่การที่เราได้ลงมือทำเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการที่เหมือนเราได้ทดลองอะไรบางอย่างนะคือสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
มันจะ work หรือไม่ work อ่ะคุณได้คำตอบในตัวคุณไงบางคนทำแล้วเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆหยุดทำไปคุณก็เออคุณก็อย่างนั้นคุณก็ได้ทำใช่ป่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกตู้หรอกที่มันจะมันจะหายไปในวันสองวันนี้
ค่ะ
มันก็จะมีในตู้ที่อยู่ในจุด location ที่มันเหมาะสมที่มันมีคนพร้อมจะให้จริงๆแล้วคนที่มาเอาเนี่ยเขาอ่าไม่ได้มีพวกทัวร์หรือพวกกวาดเยอะ
อืม อืมค่ะ
มันก็จะ สามารถอยู่อย่างนั้นได้ต่อแล้วก็หวังว่ามันคงจะอยู่ได้ได้อีกนานแล้วก็อาจจะอยู่ได้ตลอดไปนะ
อืม ค่ะ
พูดถึงการ กระจายอย่างทั่วถึงเนี่ย เรารู้สึกว่าหลายๆอย่างมัน มัน มันมีอะไรต้องแลกอะ
อืม
เออแล้วเราไม่ควรจะไปคิดถึง ถึงเรื่อง เรื่องความถูกต้องอะไรไปซะหมด เอาเงี้ยลองนึกภาพว่า อย่างนโยบายของรัฐบาลอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะ มันเป็นปัญหาที่หนักใจหลายๆคนเว้ยที่
อืมอืม
เฮ้ย บางคนควรจะได้แต่ไม่ได้
อืม
บางคนไม่ควรได้แต่ได้
ค่ะ
แต่ตู้มองแบบนี้ว่าสุดท้ายแล้วอะต่อให้คนที่ได้ไปอะเขาควรหรือไม่ควรได้รับอะ
อืม
มันมีเงินเข้าไปในระบบ
อืม
มันทำให้เกิดการซื้อขาย
ค่ะ
คือถ้าคนที่ได้รับไปเขาเป็นคนที่ไม่ควรจะได้รับ แต่อย่างน้อยเขาเอาเงินตรงนั้นอะไปซื้อของกินของใช้
อือฮึ
เงินมันก็ไปถึงร้านโชห่วย
ค่ะ
เออ เงินมันก็หมุนเวียน มันก็เป็นการต่อสายป่านให้กับคนอื่นในสังคมอีก
อืม
นึกภาพออกใช่ปะ หรือมองง่ายๆเลย การที่เราไปทำบุญอย่างเงี้ย
อ่าฮะค่ะ
เราโยนอาหารเข้าไปให้ปลาในบ่อกิน เราเลือกได้ไหมว่าจะให้ปลาตรงนั้นกิน
อืมก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ถูกปะ สุดท้ายก็เป็นปลาที่เร็วที่สุด เป็นปลาที่แข็งแกร่งที่สุด
อือฮึ
ใช่ป่ะ เป็นปลาที่เป็นจ่าฝูงที่ขึ้นมางับได้ก่อน
อืม
แต่ แต่ แต่อาหารอ่ะ มันก็ได้ลงไปอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
อ่า แล้วคนที่ได้กินอ่ะ ต่อให้เป็นคนที่ควรหรือไม่ควรอ่ะ อย่างน้อยเขาก็อิ่มท้อง
อ่าฮะค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
อืม
<chuckles>
ประมาณนี้ มีอะไรอยากเสริมอีกไหมครับ ใน ในเรื่องตรงนี้
อืมไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม โอเค งั้นก็เดี๋ยวตู้ขอทิ้งอะไรไว้หน่อยแล้วกัน คือเรารู้สึกว่า แนวคิดเนี้ยมันเป็นแนวคิดที่ดีเว้ย ในเรื่องของตู้ปันสุขอะ
ค่ะ
แต่บางทีมันควรจะมาพร้อมกับเครื่องมือที่มันเหมาะสมด้วย
อือหือ
อ่า <coughs> เรารู้สึกว่าอย่างที่เราเห็นล่าสุดอะ มันมีการตั้งตู้ปันสุขหน้าสน.อันเนี้ยเหมาะมากเลยคือ
ค่ะ อ่า
เรารู้สึกว่าเฮ้ย
<chuckles>
เออ เนี่ย มันควร ตู้ปันสุขอะ มันควรจะอยู่ในที่แบบนั้น
อืมอืมอืม
ที่เหมือนกับว่าการเข้าถึงอะ มันไม่ได้ง่าย
ค่ะ
อย่างเคสล่าสุดที่มี อ่า ผู้หญิงท่านหนึ่งที่เขาตั้งตู้อยู่หน้าบ้านใช่ไหมที่เป็นแอร์
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วมีคนไปเกาะรั้วตะโกนด่าเขาอะ เพราะเพราะหนึ่งก็คือมันมันคือที่ปิด
อ๋ออ๋ออันนี้อันนี้เห็นอยู่ ค่ะ
ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดมันเป็นที่เปิด
ใช่
ที่ที่มันพลุกพล่านหน่อย
เหมือน เหมือนเหมือนคล้ายๆว่าตรงที่เขาไปตั้งตู้เป็นหน้าบ้านใช่ไหมเขาก็เลยคนที่มาเอาของบริเออเขาเรียกว่าอะไรของตู้ปันของในตู้ปันสุขเนี่ยก็คือเขาสามารถเรียกร้องได้จากคนที่เอามาให้โดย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 ตรงเลยแต่ถ้าเราไปไว้ตรงแบบในที่สาธารณะหรือว่าที่ที่แบบคนที่เอาไปให้ก็คือเราไม่รู้เป็นใครแต่ว่าไปแบบก็น่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
ใช่ อืม ใช่ อ่า โอเค ถ้ามันเป็นที่แบบเป็นแหล่งชุมชนที่ไม่ได้มีใคร
ใช่ใช่ใช่
รับผิดชอบเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้เขาจะไป
อ่าฮะ
เรียกร้องอะไรกับใครใช่ป่ะเออ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่อย่างนั้นค่ะ
อย่างตู้มองว่า เออ อย่างในสน.เนี่ย มัน มันก็ดีนะคือ
อือฮึ
อย่างน้อยคือมันไม่มีทัวร์ลงแน่นอน เพราะมีเพราะมีคุณพี่ตำรวจเนาะคอยดูแลใช่ป่ะ
<chuckles>
หรือถ้าเป็นแบบอยู่ในที่ที่แบบว่าเป็น
<laughs> อาจจะยาก
อ่า แหล่งชุมชนอย่างเช่นตลาดสด
ค่ะ
เนาะ ที่มันมี มันมี supply ด้วย
อืม
มีคนที่สามารถเอาของในตลาดที่แบบเขาขายหมดในวันนี้เนาะ มาใส่ตู้ไว้ได้
ค่ะ
แล้วก็
อืม
อ่าอาจจะเป็นอันนี้คือคิดเฉยๆนะ วัดอ่ะวัดก็อาจจะเหมาะก็ได้นะคือวัดอ่ะ
อืมอืม
วัดใหญ่ๆเนี่ยเขามีโรงทานอยู่แล้วใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
วัดที่เล็กลงมาหน่อยแล้วตอนเนี้ยเราเชื่อว่า อ่าไอ้พวกงานส่งงานศพเนี่ยเนื่องจากว่ามันยังมีเรื่องของการทำ
อืม
social distancing อยู่เนี่ยอาจจะมีอ่าคุณลุงมัคคทายกคือคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พระครับที่เขาอาจจะพอมีเวลาว่างมากขึ้นอย่างเงี้ยเออก็มาให้รับผิดชอบเรื่องพวกนี้ได้ไหมก็คือตั้งตู้ในวัด
อือหือ ค่ะ อ่าอ่า อืม
ตู้ว่าสถานที่พวกเนี้ย มันจะเป็นสถานที่มันคัดกรองคนได้ในระดับนึงอะหมายถึงว่าเออเขาจะมีความรู้สึก
อืมค่ะ
มันเป็นที่ที่กระตุ้นให้เรารู้สึกแบบผิดชอบชั่วดี
อ่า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 
มากกว่าการวางตู้ไว้ในที่ที่มันแบบ ปิดหรือเปลี่ยวๆ
อ่าใช่ใช่
เนาะหรืออาจจะเพิ่มเงื่อนไขที่ว่าเออตู้อ่ะมันสามารถมีเวลาเปิดปิดได้ไหมที่แบบว่าอาจจะเปิดแบบช่วงแบบเช้าแล้วปิดตอนเย็น
ค่ะ อืม
ถ้ามันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยบางทีก็อาจจะมีคนที่ อ่าคิดไม่ดีเนาะมาตอนกลางคืนกลางคืนแล้วก็มาเหมาหมดตู้
อืม ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยหรือ มันพอจะมีวิธีอย่างเช่นว่ามีถุงไหมถุงกระดาษอยู่ที่ตู้แบบว่าอ่ะคุณหยิบเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าขอให้อยู่ในปริมาณของหนึ่งถุงนะ
อ่าอ่าฮะ ค่ะ
อะไรนะเออมันควรจะมาพร้อมกับ เครื่องมือที่มันที่มันเหมาะสมด้วย
อืม
คือตอนเนี้ยไอ้แนวคิดเนี้ย มันมา มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันแพร่กระจายเร็วมากซึ่งเป็นเรื่องดีนะคือเราเห็นแล้วเราก็อุ่นใจอ่ะคือแบบ
ค่ะ ใช่ อ่าฮะ ใช่
เอ้ยนั่นมันนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้เจอไวรัลดีๆแบบเนี้ย
อือฮึ
ที่มันที่มันเป็นไวรัลที่มัน impact จริงๆแล้วเป็นเรื่องดีๆอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจนุ่นโบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบที่หมายถึงว่าเจนุ่นโบก็ไม่ไม่ใช่เรื่องแย่แต่หมายถึงว่าอันนี้มันคือเรื่องดีจริงๆ
อ๋อ อ่าฮะค่ะ
ใช่ป่ะ อ่ะมันไวรัลแล้ว
ใช
step ต่อ่ไปคือการรักษามันไว้อ่ะ
อือฮึ
อืมด้วยด้วยอ่าแนวคิดดีแล้วใช่ป่ะหาเครื่องมือหาวิธีที่เหมาะสมเพื่อจะรักษาตรงนี้ไว้และสุดท้ายเนี่ยถ้าระบบนิเวศมันมันแข็งแรงพอ
ค่ะ อือฮึ
เออเราก็เชื่อว่าไอ้ตู้เนี้ยมันก็จะอยู่คู่คนไทยไปอีกนานแล้วก็
ค่ะ
มันจะเป็นสถานที่ พักพิง ยึดเหนี่ยวของของกลุ่มคนบางกลุ่มอ่ะซึ่ง่เขาเขาเป็นกลุ่มคนที่ต้องยอมรับว่าหลายๆครั้งก็ถูกลืมนะ
ใช ค่ะ
ใช่ป่ะเรามองไม่เห็นเขาอะไรเงี้ยเออเขาก็มีที่พักพิงเขาก็มีที่แบบทำให้เขา มีอะไรกินแล้วก็มีแรงที่จะลุกไปทำงานในวันต่อไปแล้วก็สามารถหาเลี้ยงตัวเขาครอบครัวเขาคนข้างๆเขาได้นะครับอืม
อือฮึค่ะ ค่ะ
โอเคก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังเนี่ย มีความคิดอยากจะแบ่งปันเนาะก็ลองเสิร์ชหาดูได้เพราะตอนนี้ตู้ค่อนข้างมั่นใจว่ามันมีตู้เนี่ยตั้งอยู่ในหลายจุดเนาะใครพอมีเหลือมีใช้นะครับก็ลองแวะไปหาของใส่ตู้
อือฮึ
สักหน่อยเราก็ถ้าถ้ามีโอกาสเราสองคนก็อยากจะลองไปดูแล้วลองหาข้อมูลดูกันว่าใกล้ๆนั้นมีที่ไหนบ้างนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ เมืองเปิดแล้วเนาะ
อือฮึ
แต่การอย่าตกนะครับก็รักษาสุขภาพนะครับเว้นระยะห่างออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็หลีกเลี่ยงแหล่งชุมชนขอทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับทั้งร่างกายและจิตใจ
<laughs>
สำหรับวันนี้นะครับผมตู้ศิวัฒน์
และดิฉันนุ่นรัตนันท์ค่ะ
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ